โอเคนะครับ เมื่อกี้ก็จบไปแล้ว เดี๋ยวจะเป็นรอบนี้จะเป็นการยิง double tap Double tap นี้จะใช้ Pro Timer เข้ามาช่วยนะฮะ เพราะว่าจะต้องดูระยะนัดต่อนัดว่ามันห่างกันกี่วินาทีกี่เสี้ยววิ ถึงจะเรียกว่า double tap เป้าที่จะยิงจะเป็นเป้าเดิมนะครับ แต่ว่าจะมีจุดโฟกัสขึ้นมาใหม่คือจุดแดงข้างบนที่คอ นี่เป็นแค่จุดโฟกัสนะครับ พออาจจะเล็งไม่โดนแต่จะให้ดูกลุ่มกระสุน double tap ผมจะยิงชุดละ2นัด Double tap double แปลว่า2 4ชุดก็8นัด
โอเค ประมาณนี้
ระยะเดิมนะฮะ
Shooter, are you ready?
Ready.
Stand by.
ดู speed เวลา speed นัดที่1กับนัดที่2นะฮะ ห่างกัน นี่นัดที่2นะ ห่างกัน 0.15 เดี๋ยวไปดูเป้ากัน 2นัด อันนี้ไอ้พวกนี้เราติ๊กหมดแล้ว2นัดนี้ เดี๋ยวไปดูอีกชุดหนึ่งอีกดูอีก3ชุดก่อน ระยะเดิมนะฮะประมาณ7เมตร7หลาอ่ะ
เดี๋ยวพร้อม Stand by.
ดู speed กัน นัดที่2 0.14 นะฮะห่างกับนัดแรก 0.14 อันนี้น่าจะหลุดนะฮะผมรู้สึกคุมปืนไม่อยู่ นี่ อันนี้หลุดมาค่อนข้างเยอะนะฮะ อีก2จริงๆ double tap เขาไม่ค่อยยิงกันระยะนี้ แต่นี่จะมาลองดูว่าทำได้ไหมนะฮะ เป้าก็ใหญ่ โอเค
Ready? Stand by.
ปืน safe ดู speed 0.14 เท่ากันนะฮะนัดที่2โอ้โห นี่อุบาทมาก ชุดสุดท้าย จะลองกดให้ต่ำกว่า 0.14 ดูนะครับ จะลองดู ชุดสุดท้ายแล้ว
Shooter, ready? Stand by.
โอเคปืนเคลียร์นะครับ ดู speed ก่อน
013
0.13 ครับ ต่ำมานิดนึง ตรงไหนวะ อันนี้มั้ย เพราะว่าตอนแรกเซตที่3เอ้ยเซตที่2ใช่ไหม4อันนี้ไหม
ไม่
1 2 3 4 5 6 7 8 8นัด เดี๋ยวค่อยไปดูคลิปย้อนหลังกันเอาเองแล้วกัน โอเคนะครับผมทำได้ที่ 0.13 ในระยะประมาณ 7 เมตร ขอบคุณครับ